และนี่คือเหตุการณ์ที่ชาวราศีพฤษภเจอบ่อยในชีวิต คนส่วนใหญ่มองราศีพฤษภว่านิ่งช้าเรียบง่าย แต่คุณรู้ไหมนี่เป็นเพียงผิวเผินเท่านั้น ในความจริงราศีพฤษภเกิดมาพร้อมพลังแบบภูเขา เหมือนดูนิ่ง แต่เคลื่อนไหวทีเนี่ยโลกสั่นสะเทือน สิ่งที่คุณสร้างอยู่ได้นานกว่าคนอื่นหลายเท่า และสิ่งที่คุณเชื่อไม่มีใครเขย่าได้ง่ายๆ ปีแล้วปีเล่าชาวพฤษภเจอเหตุการณ์ที่คล้ายกัน แต่สิ่งสำคัญคือทุกเหตุการณ์เหล่านั้นออกแบบมาเพื่อให้คุณแข็งแกร่งขึ้น หนึ่ง เจอบททดสอบเรื่องความมั่นคงเสมอ ราศีพฤษภถูกทดสอบเรื่องความมั่นคงตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความสัมพันธ์ งาน และความรู้สึกปลอดภัยในชีวิต คุณมักเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย งานสะดุดแบบไม่คาดคิด เงินต้องหมุนกระทันหัน คนที่ไว้ใจทำให้ผิดหวัง หรือโลกบังคับให้ต้องรีเซ็ตบางอย่าง แต่คุณสังเกตไหม ทุกครั้งที่ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ คุณจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมเสมอ เหมือนจักรวาลถามคุณว่า สิ่งนี้มั่นคงพอสำหรับชีวิตระยะยาวของคุณหรือยัง และพฤษภจะตอบด้วยการสร้างใหม่ให้มั่นคงกว่าเดิมสิบเท่าอันนั้นสอง คนชอบคิดว่าคุณใจเย็นทั้งที่ความจริงคือคุณอดทน หลายคนมองว่าคุณนิ่ง แต่ความจริงคือคุณมีวินัยทางอารมณ์ คุณอดทนจนคนอื่นคิดว่าคุณไม่รู้สึกอะไร เหตุการณ์ที่พฤษภเจอบ่อยคือคุณเตือนแล้วแต่เขาไม่ฟัง คุณให้แล้วแต่เขาไม่เห็น คุณอดทนแล้วแต่เขาคิดว่าคุณยอมเสมอ จนถึงวันที่คุณบอกว่าพอ และนั่นคือวันที่โลกจะได้เห็นว่าภูเขาก็ระเบิดเป็นภูเขาไฟได้เหมือนกัน สาม คุณเป็นคนรักจริง แต่เมื่อหมดใจ ก็หายไปจากจักรวาล ราศีพฤษภเป็นราศีหนึ่งในราศีที่รักยากแต่รักลึก นี่คือเหตุการณ์ที่พบบ่อย คุณให้ทั้งใจ คุณทุ่มเททั้งแรง คุณพร้อมสร้างอนาคต แต่เมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่ปลอดภัยตรงนี้แล้วนะฮะ คุณจะค่อยๆถอยแบบเงียบ ถอยจนอีกฝ่ายจับไม่ได้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ราศีพฤษภจะตัดใจแบบช้าแต่ลึก และเมื่อคุณหายไปคือหายไปตลอดกาล สี่ คุณไม่ชอบเปลี่ยน แต่ทุกครั้งที่เปลี่ยน เปลี่ยนครั้งใหญ่ เหตุการณ์ที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับ เจอซ้ำๆคือคุณจะถูกบังคับให้เปลี่ยน เมื่อคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ ไม่ใช่เปลี่ยนเล็กๆ แต่เปลี่ยนทั้งชีวิตทั้งงานทั้งความสัมพันธ์ทั้งเส้นทาง และผลลัพธ์คือชีวิตคุณยกระดับทุกครั้งหลังจากการเปลี่ยนครั้งใหญ่ ห้า คุณมีสัญชาตญาณเรื่องเงินแม้ไม่พูดออกมา ชาวพฤษภถือเป็นราศีที่เข้าใจคุณค่าของเงินแบบเป็นธรรมชาติ แต่เหตุการณ์ที่เจอบ่อยคือ มีคนขอให้คุณช่วยเงินนะฮะ มีคนมองว่าคุณมีเงินนะฮะ มีมากนะฮะ หรือมีดีลการเงินที่คุณต้องเป็นคนชี้ขาด คนชอบมาขอคำแนะนำด้านเงิน แม้คุณจะไม่ใช่นักการเงินก็ตาม เพราะพฤษภมีรหัสหนึ่งคือรู้ว่าอะไรคุ้ม แต่ความลับคือคุณให้คนอื่นมากเกินไปจนตัวเองเดือดร้อนบ่อยครั้งเช่นกัน หก คุณเป็นคนรักสบายแต่ทำงานหนักกว่าคนอื่นสิบเท่า นี่คือพาราดอกของราศีพฤษภ คนคิดว่าคุณเนี่ยอยากนอนเฉยๆแต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังความสุขสบายของคุณคือการทำงานแบบเต็มกำลัง แบบไม่พูดไม่บ่นและไม่ต้องการคำชมด้วยซ้ำและเหตุการณ์ที่เจอบ่อยคือคุณคือเสาหลักที่ทุกคนพึ่งพาจนบางครั้งไม่มีใครถามเลยว่าคุณเหนื่อยไหมเจ็ดจิตใจลึกที่สุดในจักรราศีแต่พูดน้อยที่สุดพฤษภเนี่ยมักเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยคนเข้าใจผิดว่าคุณไม่คิดอะไร คุณพยายามบอกแล้วแต่เขาไม่ได้ยินคุณมีความรู้สึก ลึกมากแต่ไม่รู้อธิบายยังไงคุณชอบเงียบแล้วเก็บไปคิดคนเดียวแต่ในความจริงคือคุณคิดมากกว่าทุกคนในห้องรวมกัน แต่คุณไม่ชอบใช้คำพูดคุณใช้การกระทำแทนแปดคุณสร้างสิ่งที่มั่นคงที่สุดแต่ใช้เวลานานที่สุด นี่คือเหตุการณ์ที่ติดตัวชาวพฤษภตลอดชีวิตคนอื่นสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นวิ่งไวกว่าคนอื่นดูไปไกลกว่าแต่สุดท้ายคุณคือคนที่ยืนอยู่ได้นานที่สุด เพราะคุณไม่ได้สร้างเพื่อตอนนี้คุณสร้างเพื่ออีกสิบปีข้างหน้าฉะนั้นนะครับเก้าบทเรียนสุดท้ายคุณต้องเรียนรู้ว่าคุณค่าของฉันสูงกว่าที่ยอมรับเหตุการณ์ที่กระแทกจิตใจพฤษภบ่อยๆที่สุดคือคุณมักประเมินตัวเองต่ำกว่าความจริงคุณมีคุณค่าคุณมีความอดทนคุณมีเสถียรภาพคุณมีความรักที่บริสุทธิ์และปีนี้จักรวาลจะบังคับให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากฉะนั้นชาวพฤษภคุณคือราศีเดียวที่สร้างความมั่นคงจากหัวใจคุณคือราศีเดียวที่รักอย่างจริงใจจากจิตวิญญาณนะฮะคุณคือราศีเดียวที่ให้มากกว่าที่คุณเคยได้รับโลกมองว่าคุณนิ่งแต่ผมเห็นท้องฟ้าพระจันทร์และภูเขาในตัวคุณ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขันคุณเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งงดงามที่คงอยู่นานกว่าชีวิตคุณเองและปีนี้เป็นปีที่จักรวาลจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองชัดเจนที่สุดในรอบหลายปีและนี่คือประสบการณ์ท่านที่บูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูรณมีนะครับ เนี่ยคนนี้เขาไลน์มาบอกว่า ได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะสาธุคนนี้บอก สวัสดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกมามีโชคเก้าแสนบาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะหนึ่งแสนบาทพกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคนนี้บอก มีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้ศรัทธาพระองค์ท่านมากพระจักรพรรดิรุ่นนี้ถูกปลุกเสกในคืนพระจันทร์เพ็ญซึ่งเป็นคืนที่สนามแม่เหล็กโลกนิ่งที่สุดคลื่นพลังงานของมนุษย์รับได้ไวที่สุดน้ำและวัตถุซึมซับคลื่นความตั้งใจได้ดีที่สุด พระจันทร์เพ็ญนะครับคือเป็นช่วงที่พลังสูงสุดของความอิ่มตัวในสายพลังเรียกว่าพลังเปิดประตูเร่งการเปลี่ยนรอบชีวิตยิ่งกว่านั้นนะครับพระทุกองค์ถูกแช่ในน้ำพระจันทร์เพ็ญตลอดคืน โดยใช้หลักการการทดลองระดับโลกอย่างดรมาซารุเอโมโตะนะครับนักวิจัยญี่ปุ่นผู้พิสูจน์ว่าน้ำสามารถเก็บความรู้สึกความถี่และความตั้งใจได้จริง เมื่อเราใส่คำพูดดีความปรารถนาดีเจตนาบริสุทธิ์น้ำจะสร้างผึกที่สวยงามสมบูรณ์แบบเมื่อใส่ความกลัวความโกรธความสิ้นหวังน้ำจะสร้างผึกบิดเบี้ยวแตกสลายดังนั้นน้ำที่แช่องค์พระในคืนพระจันทร์เพ็ญจึงทำหน้าที่เป็นตัวเก็บคลื่นพลังงานของคำสวดคำตั้งเจตนาความบริสุทธิ์พลังเปิดโลกความอุดมสมบูรณ์เมื่อน้ำซึมสู่วัตถุพลังงานจะแฝงในองค์พระอย่างถาวรนี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่าพอได้จับพอได้บูชาชีวิตเริ่มขยับขยายภายในไม่กี่วันบางท่านเกิดโชคบางท่านได้เงินก้อนใหญ่นะครับทิศที่ควรวางองค์พระรุ่นนี้นะครับเพื่อให้พลังพระจันทร์เพ็ญผสมกับพลังพระจักรพรรดิทำงานเร็วที่สุดให้ตั้งในทิศที่สอดคล้องกับดาวที่เกี่ยวกับวงจรชีวิตใหม่เช่นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศของดาวพฤหัสเปิดทางใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยโอกาสยักษ์ทิศตะวันตกทิศของพระศุกร์เงินลูกค้าความรักความดึงดูดทิศตะวันออกคือทิศของดวงอาทิตย์ชื่อเสียงการยอมรับความสำเร็จถ้าเงินนิ่งให้วางทิศศุกร์ นะถ้าต้องการเงินนะถ้าอยากให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสวางทิศพฤหัสถ้าอยากให้คนรู้จักงานเร็ววางทิศอาทิตย์เพราะนั้นนะครับ อย่างสายของนักวิจัยด้านสมองนะครับ นะเขาก็มีแนะนำนะครับพระที่ปลุกเสกด้วยน้ำที่เก็บความรู้สึกเก็บเจตนาได้เนี่ยคุณจึงต้องบูชาด้วยอารมณ์ด้านบวกเท่านั้น เพื่อให้พลังงานสื่อสารกันได้ขั้นตอนก็คือหนึ่ง คุณหลับตาสิบวินาทีเพื่อตั้งใจอยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าสี่วินาทีหายใจออกหกนาที สามให้คุณนึกภาพประตูชีวิตที่เคยปิดแล้วเริ่มเปิดทีละบานสี่รู้สึกเหมือนคุณมีสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วห้าส่งอารมณ์นั้นเข้าไปยังองค์พระเนี่ยสำคัญมากนี่คือการทำให้ร่างกายเข้าสู่ gamma state ภาวะการสร้างจริงที่ ดรโจดิสเพนซ่าเน้นมากที่สุดนะครับหรือคุณจะใช้ขั้นตอนแบบนโปเลียนฮิลเพื่อให้ได้ผลเร็วที่สุดนโปเลียนฮิลเชื่อว่าความปรารถนาที่ชัดเจนคือพลังแม่เหล็กดึงดูดฉะนั้นดังนั้นการขอพรต้องชัดไม่ใช่ขอทุกอย่างพร้อมกันสูตรหกขั้นตอนนะครับหนึ่งขอเพียงหนึ่งสิ่งต่อพิธีเขียนลงกระดาษแล้ววางไว้ใกล้องค์พระอ่านออกเสียงทุกเช้าก่อนนอนจินตนาการว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วรู้สึกขอบคุณล่วงหน้าเชื่อมั่นว่ามันกำลังมาไม่ว่าทางไหนทางหนึ่งฉะนั้นพระจักรพรรดิรุ่นนี้คือพลังงานของพระจันทร์เพ็ญบวกกับเจตนาบริสุทธิ์นะฮะผสมผสานกับน้ำที่เก็บ ความจำ รวมเข้ากับหลักวิทยาศาสตร์จิตวิทยาโหราศาสตร์ทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่มีพลังละเอียดที่สุดเปิดพลังงานได้เร็วที่สุดและสื่อสารกับความตั้งใจของผู้บูชาได้แม่นที่สุด นะฮะถ้าท่านใดที่ต้องการนะครับทักเข้าไปหาแอดมินนะฮะอยากจะได้พระจักรพรรดิเปิดโลกไปเปิดชีวิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีจำนวนจำกัดนะใกล้หมดแล้วพระรุ่นนี้นะครับให้บูชาเหมือนการเติมพลังอย่าบูชาด้วยความขาด